รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เครื่องนุ่งห่มก็คือปัจจัยสี่ที่มนุษย์ไม่สามารถขาดได้ และลักษณะสีสันก็แตกต่างกันไปตามรสนิยมของแต่ละบุคคล แต่ละภาคและแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งต่างล้วนออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิอากาศ และเกิดอัตลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะตัวของพื้นที่นั้นๆ เช่นเดียวกับภาคใต้ค่ะ ก็มีผ้าที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะตัว ต้องบอกว่าสวยงามไม่แพ้ภาคใด นั่นก็คือผ้าปาเต๊ะนั่นเองค่ะ แต่จะให้นุ่งผ้าปาเต๊ะธรรมดานั้นเห็นทีจะเชยไปแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สาวจะนำคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ แฟนๆรายการทุกท่านไปพบกับการ create ผ้าปาเต๊ะแบบใหม่ กิ๊บเก๋ไม่แพ้ที่ใดเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการเมืองไทยดีดีวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์ประสานงานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งที่นี่ต้องบอกเลยนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมการรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ร่วมกันนะคะฝึกอบรมการเพ้นผ้าปาเต๊ะนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้ช่วงวัยเกษียณค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ประวัติของการเพ้นผ้าเนี่ยคือเริ่มต้นเป็นการใช้ผ้าปาเต๊ะนะฮะที่ใช้อยู่กับในท้องถิ่นนะฮะโดยการที่เอาผ้าปาเต๊ะ ที่ใช้อยู่กับตามบ้านนะฮะนุ่งอยู่กับบ้านไปวัดหรือว่าอาบน้ำ อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของภาคใต้อยู่แล้วซึ่ง โดยเฉพาะผู้หญิงไทยที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันจะมีคุณค่าตรงที่ว่า ทางหน่วยงานของราชการเนี่ยได้ มี นโยบายว่าจะทำยังไงให้ผ้าพื้นเมืองที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะฮะได้มีการเพิ่มมูลค่านะครับ ผมก็ได้มีได้รับนโยบายตรงนี้จากของจังหวัดภูเก็ตมาโดยที่จะเอาผ้าเนี่ยฮะมาเริ่มต้นโดยการปักลูกปัดก่อนเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ว่าปักแล้วเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะได้หนึ่งผืนเอามาเพิ่มมูลค่า หนึ่งเดือนกว่าจะได้เสร็จหนึ่งผืนมันก็ระยะเวลานานไปแล้วก็เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นที่ได้มาพัฒนาแปรรูปตรงนี้ทีนี้มีแนวความคิดว่าทำยังไงให้ผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะครับ ทำได้เร็วกว่านั้นโดยการที่ไปหาวัสดุนะครับวัสดุที่ใช้ กับผ้าปาเต๊ะแล้วไม่หนักด้วยแล้วใช้เวลาน้อยด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาเอาสีกากเพชรที่ใช้กับอุตสาหกรรมผ้าโดยตรงเนี่ยฮะเอามาเพ้นนะครับแล้วก็เลียนแบบเหมือนลูกปัดนะครับเพียงแต่จากที่หนึ่งเดือน เสร็จหนึ่งผืนก็มาเหลือระยะเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งผืนเห็นไหมฮะมันจะช่วยให้ในการผลิตงานดีขึ้นแล้วก็สีกากเพชรเนี่ยฮะที่เอามาใช้เนี่ยทนทานนะครับนับว่าเป็นอยู่ได้หลายสิบปีแล้วก็สามารถเอาไปทำผ้าโบราณได้นะครับ
ในประเทศไทยว่าผ้ายาวอหรือจาวอค่ะ
อันดับหนึ่งก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สอง ก็คือ เหมือนกับเราใช้ ศิลปะมาบำบัดด้านสมาธิทำให้เกิดสมาธิมากขึ้นนะครับความคิดต่างๆที่เราเคยหลงเคยลืมมันก็จะทบทวนได้ก็คือเป็นการทบทวนความจำโดยใช้ศิลปะเข้าไปบำบัดนะครับสามเขาจะมีรายได้เพิ่มจากการที่ ปลดจากงานประจำหรือไม่ได้ทำงานในสิ่งที่หน่วยงานต่างๆที่เขาไม่รับแรงงานที่อายุมากแล้วเนี่ยพอเราทำตรงนี้ได้ขึ้นมาเป็นผลงานขึ้นมาปุ๊บรายได้ก็จะเสริมโดยที่เราใช้เรียกว่าเป็นศิลปะการออกแบบเพ้นผ้าเนี่ยไม่ใช่ใช้แรงงานแต่เราจะใช้สมาธิส่วนมากทำให้เกิดรายได้เพิ่มแล้วความสุขก็จะมีมากขึ้นนะครับทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้สึกว่ามีคุณค่าของตัวเองกับชีวิตมากขึ้น เรื่องของรูปแบบการทำงานศิลปะตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นถ้าพูดในเชิงศิลปะแล้วเนี่ยฮะมันเป็นศิลปะร่วมสมัยคำว่าร่วมสมัยก็คือเอาของที่เขาอนุรักษ์หรือดั้งเดิมแล้วมาบวกกับ วัสดุที่มันมีในอนาคตข้างหน้าโดยการต่อยอดโดยการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนั่นหมายความว่าในช่วงระยะสามสิบปีเนี่ย วิธีการตรงนี้ยังต้องเป็นที่นิยมต่อไปหลังจากสามสิบปีไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมีวิธีการเทคนิคใหม่ๆหรือรูปแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปโดยใช้สีกากเพชรเนี่ยมันยังต้องคงอยู่อีกหลายสิบปีฉะนั้นเรื่องการตลาดอะไรแล้วแต่เนี่ยฮะผมว่ายังอยู่ สาวๆหรือว่าวัยรุ่นที่จะจะใส่เนี่ยก็ก็ไม่กล้าใส่นะครับหลังจากนั้นพอเราแปรรูปแล้วมันเกิดมิติประกายแวววาวเรื่องของสีกากเพชรขึ้นมาทำให้วัยรุ่นและเด็กๆฮะอายุน้อยๆก็อยากจะใส่ขึ้นมานะฮะนี่เป็นที่มาของการ ใช้นวัตกรรมแล้วก็มาแปรรูปทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ฉะนั้นมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพิ่มไม่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเพิ่มมากกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากใช้ผ้าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่พอเรามาแปรรูปแล้วนะครับโดยการเพ้นลงไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นพันกว่าบาททันทีนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือนี่คือความสำเร็จของการแปรรูปด้านศิลปวัฒนธรรมโดยการใช้ภาพท้องถิ่นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กลุ่มแม่บ้านเอาไปทำการตลาดโดยการไปขายใน ญาติพี่น้องนะครับหรือไปตั้งกลุ่มการขายหรือจะไปขายในออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้มีการขายผ่านออนไลน์ด้วยมันก็เป็นผลสำเร็จของการเอาผ้าปาเต๊ะท้องถิ่นแล้วมาแปรรูปทำให้เกิดตลาดใหม่ขึ้นมาครับผม
เช่นเดียวกับวันนี้เองค่ะ ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดภูเก็ต ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นและก็ความสำคัญของการส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ได้มีความรู้ความสามารถในการเพ้นผ้าปาเต๊ะ เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งในการสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริม ใช้ช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญค่ะ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปบอกต่อให้กับคนรอบข้างเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดำรงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมของชาวใต้ให้อยู่คู่กับชาวไทยต่อไปค่ะ โดยวิทยากรนะคะก็เป็นครูช่างศิลป์แห่งแผ่นดิน ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ผู้ซึ่งมากไปด้วยความสามารถและเข้าใจ และเป็นผู้ริเริ่มในการเพ้นผ้าปาเต๊ะอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งการเตรียมความพร้อมของการเพ้นผ้าปาเต๊ะนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ง่ายและก็ไม่ยากค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปหาวัสดุอุปกรณ์จำพวกสีอะคริลิก สีกากเพชร พู่กัน บอกเลยค่ะว่าสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถือเป็นพระเอกก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือผ้านุ่ง ผ้าถุง หรือผ้าปาเต๊ะค่ะ
ครับส่วนกรรมวิธีในการผลิตนะครับเริ่มต้นจากที่เรามีผ้าผ้าหนึ่งผืนนะฮะจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เริ่มต้นที่ราคาร้อยกว่าบาทกำลังดี ส่วนผ้าปาเต๊ะมันมีราคาหลายราคามากมีตั้งแต่ร้อยร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าพันกว่าบาทก็มีนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเลือกผ้าที่เหมาะที่จะใช้มาเพ้น ในการที่ใช้ผ้าที่มีดอกนะครับโดยคิดว่าร้อยกว่าบาทก็คือกำลังดีแล้วนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์เป็นสีสีกากเพชรนะฮะสีกากเพชรก็คือต้องใช้สีที่มีคุณภาพสูงก็คือนั่นเราต้องเช็คดูว่าสีเนี่ยใช้กับการซักล้างซักล้างได้ไหมนะโดยเฉพาะที่เขาเขียนว่าอุตสาหกรรมผ้าโดยตรงอันนี้คือคือเป็นสีเฉพาะนะครับแล้วก็มีพู่กันมีจานจานสีแค่นี้ก็สามารถผลิตผ้าได้แล้วนะครับอุปกรณ์ง่ายๆจะสามารถหาในท้องถิ่นได้ครับผม
คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ฤทธิ์ก็ได้มอบผ้าปาเต๊ะผืนนี้ให้สาวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผืนที่สำเร็จรูปนะคะ ยังไม่ได้มีการลงสีใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวสาวจะลองไปทำดูนะคะว่าที่อาจารย์สอนมาเมื่อกี้สาวจะทำได้ไหมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ
ก็ทำงานบ้านไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เห็นเพื่อนก็มาเรียนกันก็อยากเรียนค่ะ ตั้งแต่ว่าจับพู่กันไม่เป็น ต้องมาเรียนจน ตอนแรกๆก็ทำออกมาไม่สวยต้องพยายามไปเรื่อยค่ะ พยายามไปเรื่อย นะคะค่ะ คือว่าเราก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมายหรอกนะ พอเพื่อนเข้ามาเราก็มากับเพื่อนได้เลยค่ะ ตั้งแต่เพราะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเตรียมอะไรไปบ้าง พอเพื่อนเขาชวนมา เราก็มากับเขาอย่างนั้นแหละค่ะ พูดถึงว่ายากมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเรามีความตั้งใจอ่ะนะ ก็ทำได้ก็ไม่ยากค่ะ ครั้งแรกเราก็ซื้อผ้าถูกๆทำไปก่อน เพราะพอยังเพ้นไม่สวยเราก็ขายราคาก็ไม่แพงไป ขายราคาถูกสักหน่อย ถ้าพอเพ้นสวยเราก็ค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็ชักชวนเพื่อนมาให้เพราะว่าคือได้ใช้ อะไรอ่ะให้เกิดมีสมาธิมีความคิดที่ดีๆขึ้นมา สมองจะได้ไม่เขาเรียกไม่ไม่ฝ่อใช่ไหม <laughs>
ค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ค่ะสอนวิทยาลัยเทคนิคสอนวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลยนะแต่ว่าเป็นคนชอบศิลปะ ค่ะ ทำแล้วรู้สึกสบายใจก็เลยชอบทำชอบสีสันนะคะ ช่วยสร้างอะไรกับเราได้บ้างก็ช่วยทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยไม่เหงานะคะสามารถจะรวมกลุ่มกันได้ สามารถจะจะเข้ากับกลุ่มไหนก็ได้ที่เขาสนใจอย่างนี้นะหมายว่าเรามีกลุ่มของชาวภูเก็ตแล้วเราไปเจอเพื่อนพังงาที่พังงาเขาก็ทำแล้วก็พูดคุยกันได้ของอาจารย์ฤทธิ์นี่กระจายไปทั่วนะคะไปถึงละนองพังงาสตูลยะลานี่ไปได้หมดเลยค่ะทีนี้พวกวัยรุ่นเห็นปั๊บนี่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นวันนั้นกลับมาจาก งานที่ไหนไม่ทราบแล้วก็อ๋อไปที่ร้านผ้าปะเต๊ะนะคะ ได้ยินคนสองคนเดินเข้ามาเราต้องหาผ้าปะเต๊ะนุ่งแล้วเขาว่างี้นะ เราต้องหาผ้าปะเต๊ะนุ่งแล้วไปงานนี้เด็กๆนุ่งผ้าปะเต๊ะกันทั้งนั้นเลยเลยมีความภูมิใจว่าโอ้เด็กๆนี่ก็รู้สึกว่าเออเขาเห็นคุณค่าเลยนะคะค่ะ
คือเป็นคนที่ชอบ ทำงานฝีมือ แต่ก็ทำมาหลายอย่างแล้ว พอไปเรียนอันนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้ใช่ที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 ่เรา เลือกแล้วค่ะ เตรียม ก็ถ้าเราสวแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมด้านสายตา ด้านจิตใจเราต้องนิ่ง ไม่วอกแวก <laughs> จะจะได้ฝีมือที่ที่ดีขึ้นค่ะ ก็ถือว่ามันมันมันไม่ได้ยากแต่มันไม่ง่าย แต่มันต้องใช้สมาธิ ความใจเย็น แล้วก็ความนิ่งค่ะ ก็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 พอไปได้ เพราะว่าแต่นุ่งไปที่ไหนก็มีคนชม ถามว่าซื้อจากที่ไหนก็บอกไม่ใช่ค่ะทำเองค่ะ เอ่อก็อยากจะชวนเชิญชวนเพื่อนๆในวัยสวด้วยกันนะคะ อย่าอยู่บ้านเฉยๆ ถ้าไม่มีภาระว่าต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ มาเถอะค่ะ งานนี้เราจะได้ทั้งเพื่อน ได้ความรู้ ได้สมาธิ ได้จิตใจที่สงบ ถ้าเป็นคนที่ใจร้อนก็จะใจเย็นขึ้น ค่ะ
คุณผู้ชมคะการเพ้นผ้าปาเต๊ะดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่ายากมาก เพราะต้องใช้สมาธิ สติ และความอดทนค่อนข้างที่จะสูง จึงทำให้ราคาของผ้าปาเต๊ะสูงตามไปด้วย เพราะเป็นชิ้นงานที่มีผืนเดียวในโลกเท่านั้น เป็นความภาคภูมิใจของคนทำ และคนซื้อก็จะเกิดความภาคภูมิใจด้วย เพราะนี่ก็คือมรดกอันล้ำค่าของเมืองทักษิณค่ะ
ครับส่วนผู้ที่จะมาเข้าอบรมนะฮะเป็นบุคคลทั่วไปสามารถทำได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สิบขวบไปจนถึงแปดสิบปีนะฮะแต่ที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ในระหว่างกลาง วัยกลางคนจนถึงผู้สูงอายุนะฮะเพราะว่า ลวดลายที่ที่ในผ้ามีอยู่แล้วนะครับซึ่งลวดลายที่เป็นต้นแบบอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่ามาทำตกแต่งมาทำวิธีการเพ้นสีให้มันเปลี่ยนไปและมีมิติมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการ แปรรูปโดยที่ ทุกคนสามารถทำได้แต่ให้เรียนถูกต้องตามหลักการวิชาการของการใช้ศิลปะการออกแบบเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการรวมกลุ่มกันนะคะของชมรมผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ตค่ะต้องบอกว่าเป็นการรวมกลุ่มกันที่ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งงานและก็อาจจะได้ทั้งเงินด้วยนะคะที่สำคัญเป็นการต่อยอดศิลปวัฒนธรรมของภูเก็ตให้ยั่งยืนนะคะไม่ใช่เพียงแค่ภูเก็ตเท่านั้นค่ะในกลุ่มอันดามันด้วยนะคะที่สำคัญอาจจะกระจายไปถึงทั่วประเทศก็ได้ค่ะวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ